ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาเจอกัน ตื่นเช้ามาก็มีภารกิจ ต่างคนต่างก็มีธุระเร่งรีบ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ไปทำภารกิจ ถือว่าวันนี้กลับมานะครับกำลังเดินทางกลับ ก็คือ ถ้าเป็น นักการเมืองนะฮะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า พยายามจะลงพื้นที่ ในการไป เยี่ยมพบปะพี่น้อง แนะนำนโยบาย สิ่ง ที่พรรคตนเองได้ กำหนด นะ ว่ามีนโยบายอะไรนะพูดได้ง่ายก็คือ เตรียมตัวในการที่จะ เลือกตั้งนะ ซึ่ง ก็ ถ้าบอกว่าจะใกล้เลือกตั้งแล้วนะถามว่าจะเลือกตั้ง ตอนไหนนะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า เตรียมความพร้อมกันนะทุกพรรค พรรคแผ่นดินธรรม นะ เป็นพรรคการเมือง ที่ ตั้งขึ้นมาสมัยนี้เป็นสมัยที่สองเราจะว่าไปแล้วนะครับถ้าจะลงกัน สมัยที่ผ่านมาเราส่งผู้สมัครในนามของพรรคแผ่นดินธรรม146 เขตทั่วประเทศ ก็ถือว่าถ้านับแล้วก็คือเป็นพรรคระดับกลาง ไม่ได้น้อยและก็ไม่ได้มากทั้งหมดมี400 เขตนะ เราส่งไป146 เขตทั่วประเทศ ใน การเลือกตั้งที่จะถึงนี้ฮะถ้าว่าตามระยะเวลาก็ ไม่นานนะฮะ ถ้า รัฐบาล ไม่ยุบสภาก่อนซึ่ง เป็นไป ในส่วนตัวผมนะ คาดว่ารัฐบาลคงไม่ยุบสภา คงต้องอยู่ครบวาระนะฮะ อันนี้ก็เป็นการคาดเดานะแต่ว่าอาจจะยุบ ก็ทำได้นะฮะถ้าท่านจะยุบ แต่ว่า ในมุมมองผมว่า น่าจะไม่ยุบนะน่าจะอยู่ให้ครบเทอมประมาณนั้นนะฮะ ก็จะมีเวลาเตรียม การในการ ความพร้อมในการหาผู้สมัคร แล้วก็ลงไปพบปะผู้คน ฉะนั้นก็คือทุกพรรค ก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรที่เขาเชิญมาก็จะพยายามไป นะฮะวันนี้ผมก็ ถูกเชิญนะให้ไปร่วมงานนะ เราก็ไม่ได้คิดว่าจะไปหาเสียงอะไรละฮะเพราะว่า เรา พูดตามตรงนะฮะพรรคเราก็ เป็นพรรคที่ ทำงานอยู่กับเกี่ยวกับงานพระพุทธศาสนาก็คือพรรคแผ่นดินธรรมนะฮะ นโยบายของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เน้นไปในเรื่องของศีลธรรมนะฮะเพราะว่า มัตโต้หรือก็คำขวัญของพรรคก็คือศีลธรรมนำชาตินะ วันนี้ก็ได้ไปทำหน้าที่เป็นชาวพุทธในการประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนา นะซึ่ง ก็ได้รับเกียรตินะฮะเชิญไปแล้วก็ไป ผมจะมาเล่าถึงพรรคการเมืองนะฮะ อันนี้ เป็นความคิดส่วนบุคคลนะฮะก็คือไม่ได้มีวิชาการรองรับอะไรแต่ผม ใน ความรู้สึกของผมนะผมจัดพรรคการเมืองไว้อยู่3เลเวล3ระดับอย่างนี้นะฮะ ก็คือพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ ผม พูดกัน แบบ ภาษาเราๆนะฮะก็คือพรรคการเมืองแบบเราเรียกพรรคเล็กๆพรรคที่เหมือนแบบตั้งมาเฉพาะกิจเฉพาะการอะไรนี่นะฮะ ก็เลย นิยามตรงนี้ว่าพรรค business นะ ก็ ไม่ต้องแปลนะฮะ นี่คือระดับหนึ่งระดับที่สอง พรรคการเมืองเพื่อ ประชาธิปไตย ก็คือจะมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยมีอะไรที่แบบ ยึดโยงกับความเป็นประชาธิปไตยนะอันนี้ก็ พรรคการเมืองอีกแบบหนึ่ง และพรรคการเมืองอีกแบบหนึ่งก็คือพรรคการเมืองแบบมีอุดมการณ์ นะอันนี้คือ ที่ผมพอจะสังเกตเห็นก็จะมีประมาณนี้นะฮะที่เห็นกันอยู่ ก็ว่ากันไปครับไม่ว่าใครจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ก็ เป็นสิทธิ์ที่ ทำได้นะฮะถูกต้องตามที่กกต.เขาให้ทำแล้วก็ทำไปนะฮะนโยบายนู่นนั่นนี่ว่ากันไป แต่นี่คือ ในความรู้สึกผมว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ประมาณเนี้ย ฉะนั้นก็ เราก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงการเมืองไทยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ซึ่งทุกท่านก็ ผ่านกันมาหลายยุคหลายสมัยนะฮะ อันนี้ก็ เล่าให้ฟังนะฮะ พรรคแผ่นดินธรรม อยู่ใน3ระดับนี้เป็นพรรคแผ่นดินธรรม จะเป็นพรรคแบบไหน เราก็อยากจะทำพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ ก็คืออยากจะทำให้ เขาเรียกว่าขับเคลื่อนในนโยบายที่พรรคตั้งขึ้นมาให้เป็นรูปธรรม นะครับอันนี้ถามว่าใครจะเป็นคนตอบได้ก็ต้องเป็น คนที่เลือกนะครับอันนี้คือเรา ไม่สามารถที่จะ ประกาศตนเองว่าเราดีเลิศประเสริฐศรีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ใครไม่ดีเราไม่ได้พูดอย่างนั้นนะฮะแต่เราเล่าให้ฟังว่า เราอยากจะทำพรรคการเมืองที่ มีอุดมการณ์นะฮะก็คือ มีเป้าหมายในการที่จะขับเคลื่อนอันนี้คือสิ่งที่ พรรคแผ่นดินธรรมพยายามจะยืน แล้วก็ทำนโยบายให้ออกมาอย่างนั้นนะครับ ก็ มาเล่าให้พวกเราฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เป็น เรื่องที่ การเมืองนะฮะเป็นเรื่องที่ อย่าบอกว่าใกล้ตัวเลยครับ ถ้าหันซ้ายหันขวาหันหลังเนี่ยท่านเดินไปนี่การเมืองทั้งนั้นนะฮะ เราต้องทำความเห็นให้ตรงนะฮะเราอย่าหลอกตนเองว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะ จริงๆแล้วมันอยู่ ทุก ลมหายใจทุกอนุวินาทีของเราเลยนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม ต้องมีระบบการจัดการก็คือการอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันก็จะต้องมีกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆฉะนั้นก็คือ เราเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหนในประเทศไหนนะก็ต้องมีกฎหมายกฎระเบียบ กฎหมายกฎระเบียบพวกนี้ก็ต้องตราและออกมาจาก เขาเรียกว่ารัฐสภา มันก็คือการเมืองนะฮะฉะนั้นก็ ทำความเข้าใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอยู่ กับมันให้ได้แล้วก็ พยายามนะฮะพยายาม มันอยู่ในทุกมิตินะครับมันอยู่ในทุกมิติความเป็นอยู่ที่ดี นะครับการศึกษาที่เท่าเทียม สิทธิ เสรีภาพในเบื้องต้น มาจากการเมืองทั้งนั้นนะฮะ ก็อันนี้คือในมุมมองของผมนะ ก็ อันนี้เรื่องจริงเล่าให้ฟังนะครับก็คือ มันเป็นอย่างนั้นนะครับก็ เราจะต้องการนักการเมืองแบบไหน ผมว่านะ สังคมเป็นคนกำหนด จะบอกว่าพรรคการเมืองไม่ดี มันต้องถามว่ามันไม่ดีเพราะอะไร นะฮะเราอยากได้นักการเมืองแบบไหน ทำมาเลยครับ อย่าไปรอให้ใครทำให้เรา เราอยากได้นักการเมืองที่ ไม่โกงนะเราก็ต้องรู้ เขาจะโกงยังไงเราก็รู้เราก็ไม่เลือกนะฮะมันอยู่ที่เรานะ ผมว่า เราต้องกลับมามอง ตัวของเรานะฮะว่าเราต้องการอะไร สิ่งที่เราเลือกมาแล้วเป็นไปตามที่เราต้องการไหม คือวิธีการอ่ะถ้าทำแล้วได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม ถ้ามันได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ ถ้าทำวิธีการเดิมๆผลลัพธ์มันเดิมๆยังทำอยู่ ผมว่าก็แสดงว่าเราไม่ได้วิเคราะห์ให้ดีอันนี้ก็คือ เราน่าจะมาลองดูซิว่า ถ้าเราอยากได้แบบนี้ทำแบบนี้แล้วมันไม่ได้ลองทำแบบใหม่ไหม นะฮะแล้วก็หาข้อมูลผมว่าข้อมูลทุกวันนี้ไม่ได้ยากนะฮะมี เขาเรียกอะไร ผ่านมาไม่ถึง 3-4 ปีอ่ะ ก่อนที่จะเลือกตั้งพูดอย่างหนึ่งแล้วเลือกตั้งเสร็จไปแล้วผ่านไปแล้วเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพอจะดูได้นะฮะอันนี้ก็ พูดเป็นกลางๆนะครับผมไม่ได้หมายความว่าพรรคการเมืองไหนดีหรือไม่ดีอย่างไรแต่กำลังจะสื่อให้พี่น้องพวกเราได้รับทราบว่า การเมืองจะดีไม่ดีอยู่ที่ สังคมนะฮะก็คือพวกเราทุกคนนะฮะ สร้างความเข้าใจให้ เขาเรียกว่าให้ถูกต้องอยู่บนพื้นฐานที่เราต้องการนะฮะเราต้องการอย่างไรเราสามารถกำหนดได้นะฮะไม่ต้องให้นักการเมืองมากำหนดให้เรา 100% หรอกนะฮะซึ่งจริงๆนักการเมืองก็จะพยายามทำนโยบายให้ถูกจริตของ คนที่เข้าไปเลือกนะ ถ้าใครทำนโยบายที่ไม่ถูก เขาเรียกว่าความต้องการของชาวบ้านผมว่าโอกาสที่จะเข้าไปในสภานั้นยากมากนะครับฉะนั้นก็ เราทุกคนนะเป็นคนกำหนด ประเทศนี้นะแต่จะมากหรือน้อยก็อยู่ที่ความสนใจและความใส่ใจนะครับอันนี้ในมุมมองที่ ผมก็จริงๆก็ไม่ใช่นักการเมืองนะฮะแต่ว่า พอได้มาเป็นสมาชิกของพรรคแผ่นดินธรรมก็พยายามจะ ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาว่า นักการเมือง เขาทำยังไงเขาคิดยังไงนะฮะอันนี้ก็สิ่งที่ พอที่จะในมุมมองของผมนะฮะพอที่จะเห็นว่ามันมีอยู่3ระดับอย่างนี้นะครับก็ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็คือนึกอะไรได้ก็อยากจะ พูดคุยกับพวกเราก็มาสื่อสารนะก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับว่า โลกนี้เนี่ย มันแล้วแต่เรา เราจะ ทำให้โลกนี้นะ เป็นไปในทางที่ใดมันอยู่ที่เรานะครับ ไม่ใช่คนอื่นกำหนด เราเป็นตัวกำหนดนะครับการกระทำของเราเป็นสิ่งที่กำหนดนะครับก็ฝากไว้นะครับว่า อยากจะได้อะไร ก็ ขวนขวายนะฮะ สิ่งนั้นผมว่าก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับมันก็จะเป็นเหตุเป็นผลนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอกันนะครับ ชอบกดไลค์นะครับถูกใจกดแชร์ ครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ